สวัสดีครับพี่น้องวันนี้อยู่ในพระธรรมมาระโกบทที่สิบห้านะครับข้อที่ยี่สิบเอ็ดถึงข้อที่สามสิบสอง เป็นเหตุการณ์ที่มาระโกเองนั้นเนี่ยได้บันทึกถึงช่วงเวลาที่พระเยซูเองนั้นเนี่ยได้ถูกนำไปตรึงที่ไม้กางเขน และ มาระโกเองนั้นได้ให้รายละเอียดของ เหตุการณ์ที่พระเยซูเองนั้นกำลังถูกตรึงที่ไม้กางเขนอยู่ว่าพระองค์นั้นได้ได้เจอคำเยาะเย้ยเจอคำถากถางเจอคำดูหมิ่น อยู่มากมายและคนที่รายล้อมพระองค์ที่เข้ามาพบพระองค์ก็ดูหมิ่นพระองค์แล้วก็เหยียดหยามพระองค์แล้วก็กล่าวหาพระองค์ในทางที่ชั่วร้ายมาก <coughs> ซึ่งทำให้เราเองนั้นได้เห็นว่า มาระโกเองนั้นกำลังสื่อสารให้เห็นว่าพระเยซูคริสต์เองนั้นเนี่ยผู้ทรงเป็นพระเจ้าและพระองค์นั้นทรงลงมาในโลกนี้พระองค์เองนั้นเนี่ยถ่อมพระทัยลงและพระองค์เองนั้นปฏิบัติ นะครับมนุษย์ด้วยการมอบชีวิตของพระองค์เพื่อเป็นค่าไถ่นะครับและการทำการดีขนาดนี้มนุษย์เองนั้นก็ยังไม่เห็นสิ่งดีที่พระเยซูคริสต์เองได้ทรงกระทำกลับมองในสิ่งที่เป็นตรงข้ามและดูถูกเยาะเย้ยถากถางนะครับในสิ่งที่พระเยซูเองนั้นได้ทรงกระทำแต่เราก็เห็นว่าพระเยซูเองนั้นก็รับและยินดีที่จะรับ อะไรครับ ความทุกข์ทรมานที่ไม้กางเขนนั้น สิ่งนี้ทำให้เราเองนั้นเห็นว่าการที่เราเองนั้นดำเนินชีวิตในทางขององค์พระเยซูคริสต์เราเองนั้นอาจจะไม่ได้เจอความยุติธรรมรอบตัวเราครับสิ่งดีที่เรากระทำไปความหวังที่ดีความหวังดีในทางของพระเจ้าที่เราเองนั้นกระทำลงไปให้กับพี่น้องหรือให้กับผู้คนเองนั้นเนี่ยคนเองนั้นอาจจะตีความและมองมองไปในสิ่งที่ตรงกันข้ามกับเจตนาของเราอาจจะมองสิ่งที่เราทำเองนั้นว่าเป็นความโง่เขลาเป็นความบ้าหรือเป็นสิ่งที่ไม่ดีในสายตาของเขาและเขาอาจจะวิพากษ์วิจารณ์หรือพูดใส่ร้ายพูดในสิ่งที่เป็นสิ่งชั่วร้ายพูดในสิ่งที่ไม่ถูกต้องนะครับโจมตีหรือข่มเหงชีวิตของเราเมื่อเราเองนั้นได้กล่าวความจริงของพระองค์หรือเรากำลังสำแดงชีวิตในทางขององค์พระเยซูคริสต์ หลายครั้งเราเองนั้นอาจจะเป็นคนที่ ถูกเยาะเย้ยและถากถางพระเยซูคริสต์เองนั้นได้ ให้เราเองนั้นได้เห็นตัวอย่างครับว่าพระองค์เองนั้นซึ่งมาเป็นดั่งผู้รับใช้ของพระเจ้าและมามอบชีวิตของพระองค์ เพื่อที่จะปฏิบัติพระเจ้าและนำการปฏิบัตินี้มาสู่มนุษย์ในการที่พระองค์นั้นได้ให้ชีวิตของพระองค์เองนั้นเป็นค่าไถ่คนจำนวนมากเพราะฉะนั้นหนุนใจพี่น้องนะครับ <coughs> ในการที่เราเดินในทางของพระเจ้าเราอาจจะเจอเหตุการณ์ที่รุนแรงที่ข่มเหงเกิดขึ้นที่ดูเหมือนว่าไม่ยุติธรรมเกิดขึ้นในชีวิตของเราขอให้เราเองนั้นยัง แบกกางเขนเดินตามพระเยซูคริสต์ขอให้เราเองนั้นยังรักษาใจของเราที่รู้ว่าเราอยู่บนโลกนี้เพื่ออะไร เราอยู่บนโลกนี้เพื่อมีชีวิตในการถวายพระเกียรติแด่พระเจ้า เราอยู่บนโลกนี้เพื่อชีวิตของเราเองนั้นจะเป็นเหตุทำให้คนเองนั้นได้รู้จักความจริงและความรักของพระเจ้า เรามีชีวิตอยู่ในโลกนี้เป็นเหตุทำให้คนเองนั้นมาถึงซึ่งข่าวประเสริฐความรอดขององค์พระเยซูคริสต์ไม่ว่าผลของชีวิตของเราบนกายของเราเองนั้นจะเกิดอะไรเกิดขึ้นก็ตาม ก็ขอให้เราเองนั้นรักษาความเชื่อ รักษาความมุ่งมั่นในจิตใจของเราที่จะเดินในทางของพระเยซูคริสต์เพราะว่าเส้นทางที่พระเยซูเดินนั้นก็ไปถึงซึ่งกางเขนและเราเองนั้น <coughs> ก็กำลังแบกกางเขนของพระองค์อยู่ดังนั้นเองหนุนใจพี่น้องนะครับ ขอให้เรารักษาใจของเรารักษาชีวิตของเรา รักษาความเชื่อ รักษาเป้าหมายที่พระองค์เองนั้นมอบไว้ให้กับเรา ไม่ว่าผู้คนรอบข้างเองนั้นจะมองดูถูกเราเยาะเย้ยข่มเหงเราอย่างไรก็ตาม ก็ขอให้เราเองนั้นยังมั่นคงในทางของพระเจ้า และเดินติดตามพระเยซูคริสต์แบกกางเขนเดินตามพระองค์ไป ขอพระเจ้าได้อำนวยพรอยู่ในชีวิตของพี่น้องทุกๆท่านนะครับ